เขาจะไฟตรงเลยเหรอ
บัมรถบัมรถไปเลย
แล้วแล้วบัมดิบัมดิ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาดิเข้ามาบัมดิเข้ามา
บัมดิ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 
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
แขนระวัง
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยรถรถรถจอดไม่หมดเลย
มึงดูเสียงมักซี่ดิเฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เขาตกคนนึง
ตรงไหน
เขาตกคนนึง
ตรงไหน
ตรง
เห็นแล้วใจเย็นเห็นแล้ว
ฝั่งขวา ฝั่งขวาตรงข้ามธนาคาร ตรงสแตนสแตนเชลีเดอร์เขาจะขึ้นรถ
ไม่ทันเล่นเลยแม่งแค้นเลยเหี้ย
เอาตัวโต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 
เฮ้ยที่ตกรถตัวปืนไอ้เหมยลงว่างหน่อย
เออ
วาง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 
ไอ้เหมยลงว่างแล้วมึงไอ้เหมยวางแล้วไอ้เหมยวางแล้ว
เหมยวางแล้วเหมยวางแล้วทุกคน
ลงวงไอ้เหมยลงวงไอ้เหมย
ยิงปืนดิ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 ปืนอยู่กับกูเนี่ยเนี่ยยิงดิยิงดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ปืนตาย
ไป
หนองฟ้าเลยค่ะหนองฟ้าเลย
หนองฟ้าเลยหนองฟ้า
ตกรถนะคุณตกรถ
นะ
เอาศพออกเอาศพปืนไป
ลงเพิ่มนะเขาลงเพิ่มนะเขาลงเพิ่มนะ
เขาลงเพิ่มมานะเซตแรกสิบคน
เราต้องลง
เซตแรกสิบคน
ทุกคนลงเลยค่ะทุกคนลงนะ
สิบคนนั้นลงสิบคนแรกลง
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆลงกันไป
ลงไป
ตั้งสติตั้งสติหน่อย
ใครแยกวงใครแยกวงอ่ะกลับเข้าวงใครวางวงเพิ่มอ่ะ
วงแรกกลับมาวงแรกนี้มันกลับมาวงแรก
ฟาน
เอาเพื่อนวางวงเพิ่ม
มาส่งมาเอาส่งมา
เขากลางวง
เพื่อนนอนดึงได้ปะหมอจุก
น้องเราเล่นกระจายนะน้องเราเล่นกระจายเกินนะเอาศพ
ไปทำศพ
เพื่อนหน่อย
เอาศพมาศพมาตรงนี้
หน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
เอามาเอามาเอามาตรงนี้เอ้ยเอาออกมาอีกเห็นกูไม่นี่เอาออกมา เอาออกมาตรงนี้ ดึงศพออกมึงฟังกูดึงศพออกดึง
ไปเล่นวง อี เอ็ม พี
กูจะฆ่ามัน
กลับไปเล่นวง อีเอ็ม
เอาปล่อยดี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 กลับไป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 อยู่
พี
โกดังนะโกดังอย่าเล่นแย่
หน้าโกดังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ลาฟ้ามาทำศพหน่อยตรงโกดังลาฟ้ากลับมาเนี่ยกลับมาปืนมายิงให้หน่อย
บอลนะคะลองชุบบอลลองชุบบอล
เฮ้ย
ไหวเปล่าไหวหรือเปล่ากูถามมึงเนี่ย
อีดอกอีเหี้ยขี่แม่งมาไงวะอีดอก โดนไม้ลาอูไอ้เหี้ย
เห็นตัวชุบไหมติดพี่ลิลิบาบูดกูบูดกู
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนมาหลังอัศจรรย์หน่อยรถจะพังแล้ว
กลับมาเล่นร่วมกันกลับมาเล่นร่วมกันเขาจะมาชุบออนนะนี่ว่านี่ว่าไฮนี่มีนะไฮนี่มีแน่นอน
อันนี้อยู่นี่ไฮนี่อยู่นี่ไฮนี่อยู่นี่
ปิดปิดเลยปิดปิดไฮนี่ปิดไฮนี่กระจายศพหน่อยกระจายศพหน่อยน้อง
กูไม่อุ้มไอ้เหี้ยกู
กระจายศพหน่อยกระจายศพหน่อยเฮ้ยที่เหลือกระจายศพดี เฮ้ยกระจายศพ
มายิงหน่อย
น้องเราเราแยกสอง
จะพังแล้ว
อีดอกปิงหาแม่มึงอะ กูกำลังจะลั่นเลยเหี้ย
มึงกลับมาวงเดิมหน่อย
มึงฟังกูเอาศพออกเดี๋ยวค่อยตั้ง อี เอ็ม พี เอาศพออกก่อนเอาศพออกก่อนเอาศพออกไปไกล
เราแยกสอง
กลับไปในวงเดิมไอ้เหมือนกลับมาวงเดิมไอ้เพื่อนจะโดนกลับมาหน่อย
ๆเออเออเออเฮ้ยอย่ากลับศพตรงพอบดิ
มึงพูดดิอีสัตว์มึงพูดดิ
น้อง
มึงมากลับที่โลกไอเบนไอเบน
ไม่ไฟกลางโฟกัสไฟกลางอย่านัวอย่านัว
น้องมามามาไฟกลางมา
กูลากเลย
ใจเย็น
หลังบ้านมาทำหลังบ้านมาทำหลังบ้านมาทำที่เหลือกลับกลับไปเลย หลังบ้านมาทำหลังบ้านมาทำหน่อย
คุยสัตว์คุยสัตว์
ไอเบนขอบูเบนขอบูมายิงมาวิ่ง
ตรงนี้อะนัวแค่มีดพอดี
ออกออกให้เพื่อนซ้ำดิ มึงจะหน่วงทำไมวะฮะตรงเนี้ย
มีดมึงมาบอกอีดอกนี่ดิ
เพื่อนศพเพื่อนแทนศพหน่อย
แตกค่ะ
ศพมาศพมา
ตาย
สวยค่ะสวยมากค่ะ
เบนขอบูหน่อยเบนขอบูหน่อยเบน
มึงแพ้ดิอีสัตว์มึงแพ้ดิมึงเป็นควายไอ้ควายมึงโคตรไอ้
เยอะไป
มึงไง
ไม่เปิดศพ
อย่าอย่าล้วงศพนะคะ
เบนเอาศพไปเบนเอาศพไปเบนเอาศพไป
อย่าล้วงศพอย่าล้วงศพอย่าล้วงศพ
โดนชุบออกค่ะ
ถือศพวิ่งแยก
กันเวอร์
ถือศพ
ถือศพวิ่งแยกถือศพวิ่งแยกหน่อย
มานี่ค่ะเจอกันเลยค่ะ
อยู่ที่พื้นเยอะ
ใครมือว่างใครมือว่างถือศพไว้
คาตีนหน่อยได้ไหมที่ไปกักกันอ่ะ
ศพถือศพคาตีหน่อยถือศพคาตี
ถือศพคาตีน
ถือศพถือศพเหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพ
ตรงไหนตรงไหนบอก
มามามาดามาตรงรถเรามาตรงที่รถเราอ่ะแล้วรถใครคันไหนมึงเตรียมซ่อมดี
พึ่งอย่าพึ่งใจเย็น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 
อย่าพึ่งเรายังไม่ซ่อมเรายังไม่ไปถ้ายังไม่สั่งห่ออย่าห่อไม่สั่งห่ออย่าเพิ่งห่อ
เอ้ยใครใครมือว่างอ่ะมาเอาเมาศพในโกดังหน่อยดิว่างสองศพเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปเอา
ว่างอีกสองศพ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่ากระเติกใจเย็นเย็นเดี๋ยวเพื่อนไปเอา
ฟังค่ะอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวในโกดังอีกศพหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนทุกคนทุกคนเงียบทุกคนเงียบเลยตอนเนี้ย
เห็นไหมหัวหัวสีชมพูหมวกชมพูข้างโกดังมีศพเหลือสองศพ
ยังไม่ห่อนะคะ ยังไม่ห่อนะ ยังไม่ห่อ อยู่ข้างรถตัวเองปุ๊บซ่อมรถเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ห่อนะจนกว่าจะให้สัญญาณ
ใครยังไม่พร้อมบอกนะขวา
เหลือค่ะ
มีมีมี
เหลือค่ะ
เหลือไหนเบ้
ข้างโกดังค่ะ
ข้างโกดังยืนอยู่น่ะหัวชมพู
มานี่นะคะเนี่ยค่ะวิ่งวนอยู่ค่ะน้องน้องเบ
ปืนปืนเราปืนเรามาหาโยเกิร์ตคนหนึ่งได้ปะคนที่มีรถอะ
ตรงไหนคะตรงไหนคะโยเกิร์ตอ่ะ
น้องน้อง
ที่ฝั่งโกดังอ่ะรถหนูคว่ำ
พี่บิน
มันมีรถคว่ำอยู่เนี่ยกดชิป E รถคว่ำกดชิป E
ทิปอีได้เลยค่ะรถ
คันนี้คันนี้พี่บินพี่บิน
ไหนวะ
หรือไม่พาวอยู่ใกล้ๆนะคะพาวอยู่ใกล้ๆพาไปพาวได้ค่ะขึ้นรถได้
ไปเผาหน่อยได้ไหมครับ
พาพาเพื่อนไปพาวหน่อยค่ะ
ห่อแล้วบอกนะว่างไหมพาพาไปเผาหน่อยได้ไหม
ใครใครที่ไม่มีศพปะ
ไม่มีแม่ไม่มี
ศพว่างหนึ่งค่ะพาเพื่อนไปพาวได้นะคะ เพื่อนพาวอยู่ใกล้ค่ะ เพื่อนพาวได้นะ หนึ่งหน้าโกดังค่ะ
เอ้ามึง
ทำไมมีวงวะเนี่ย
เหลือนะ
ใครวางวงอ่ะ
มีศพเหลือ
ไอ้เหมยขับรถออกมาอย่าวีนเพื่อน
ไปพาไปพาค่ะอย่าขับค่ะ
วีเลยลูกใจเย็นตามเสียงเนี่ย
นะคะ
วางศพก่อนก็ได้ค่ะขึ้นรถไปพาว
ใช่
รถใครไม่
ขึ้นรถไปพาว
เร็วๆหน่อย
สอบไปก่อนก็ได้ค่ะสอบไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ทำอะไรให้มันเร็วๆก่อนได้ไหม
ใครไม่มีศพหรือเปล่ามีศพเขานอนอยู่อีกสองศพนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหนูวางไว้หนูวางไว้
เซ็ตรถเสร็จยังจะได้ให้ห่อ
ไหนก็ได้ไม่ต้องรถตัวเองก็ได้
มากเลยนะ
รอรอเพื่อนมาจากเขาก่อนไหมค่อยห่อ ไม่ได้ให้ห่อนะให้เซ็ตรถเสร็จยังยืนยืนที่รถ
เรียกกูตกแมป
ที่รถเลยที่รถเลยค่ะ
คุณแม่หนูอยู่ไหนคะหนูหาคุณแม่หนูไม่เจอ
อย่าเพิ่งอุ้มนะคะ ถ้าถ้าศพเหลือค่อยอุ้มนะคะปืน
ศพเหลือหนึ่งคนศพเหลือสองคนมีใครยังไม่มีศพไหม
หนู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 วางศพไว้หนูวางศพ
เนี่ยตรงกลางอะค่ะยัง
อันนี้ใครอะ
ปืนครับปืนอย่าเพิ่งอุ้มนะคะปืน
ใจเย็น
นานไปแล้วเร็วๆหน่อย
ค่ะเดี๋ยวตำรวจเข้าค่ะ
นาน นานจริง
ค่ะ
ว่าไงน้อง
เขาเรียกเราแล้วตำรวจมา
อะไรกันมา
ว่าไงน้อง
เพื่อนๆทำอะไรไวๆกันนะ
หนูฝาดหรือเปล่า
มีอะไร
ใครยังไม่มีศพไหม
ห่อแล้วนะห่อแล้วนะ
นะแป๊บนึงนะ
ใครมาห่อหน่อยห่อหน่อยห่อห่อห่อ
เลยใครออกได้ออกเลย
ห่อสี่ห้านะ
ออกเลยออกเลยอีดอกออกเลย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 ตำรวจมาอีดอก ออกเร็วเร็วออกเร็ว
มากห่อดิ
ไม่มีศพไหมคะใครไม่มีศพไหม
อยู่ไหนศพอยู่ไหน
ใครมันมาไล่กูเนี่ย
ตอรอมันดักทางเข้าหรือเปล่าเนี่ย
กูไปวะ
มึงออกทางบ้าน MKK
ไอ้เหี้ยแล้วมันออก
ออกมา
มันออกกันจริงไอ้สัส
นะคะ
ไม่ออกกันจริงไอ้เหี้ยตำรวจยังไม่มาเลย
อุ้ยรถจมน้
อยู่ตรงไหนคะ
ำรถจมน้ำอยู่ตรงหลังบ้าน MKK อ่ะ
ฮัลโหล
เออเบอร์หกเก้าค่ะหกเก้าหกเก้าส่งเบอร์หกเก้าค่ะ
ยังไงล่ะเหินอยากจะเหิน
ใครขโมยรถกูไปเนี่ยอีเหี้ยเดี๋ยวกูเบิกเดี๋ยวก็หายอีกรถอ่ะ
วอนนะช่วยเหลือตัวเองทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนได้อุ้มทุกคน
ไม่นัววอนะไม่นัววอนะ
อย่านัววอนะเว้ย
ทุกคนช่วยตัวเองนะคะ
คุณรอช่วยอีนี่ดีกว่าดูท่าไม่น่าไหวไอ้เหี้ย
ตรงสตรอเบอรี่นะ
แคสแจ้งเลย
แคส
แจ้งแคสเลยแจ้งในห้องแคสเลย
เฮ้ยใครเล่นอยู่เขาค่ายมึงบอกกูดีกูจะออก
ตัน
กู
ปืนมัน
รถพัง
ปืนปืนมันตกใช่ปะ
ตอรออยู่ตรงเขาตัดไม้
เขาตัดไม้ระวัง
มอเตอร์ไซค์อันยอง
ขึ้นไปตรง
ยิงล้อแม่งล้อดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
น่าจะโดนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสิบนาทีแรกสู้ด้วยตัวเองเลยไปเลย
ไปเหินบนเขาสิอีดอกมาขับทำไมตรงถนนเนี่ย
ขึ้นเขา
เหี้ยตำรวจยิ้มแฉ่งแล้วเนี่ย
หลูขึ้นเขาขึ้นเขา
เดี๋ยวกูยิงล้อแม่งเลยไอ้เหี้ย
มึงถ้ากูพารถแล้วรถน้องหาย
กูโดนฮอค่ะกูโดนฮอค่ะ
ฮัลโหล
เดินไปก่อนค่ะเดินไปก่อนค่ะ
เองนะคะเจ๊หวัง
เจ๊หวังค่ะกดดี
เจ๊หวัง